จิ้ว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 
นี่เพื่อนของจอมยุทธเอียงคนนี้นะอาจจะเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของเจ้าก็ได้
จิ้ว จะ หืม
ข้าเองก็ไม่รู้มากเท่าไหร่แต่ว่าคนที่ทำให้จอมยุทธเอียงเอาชีวิตเข้าปกป้องเด็กคนหนึ่งเพื่อไม่ให้ใครแตะต้อง คนคนนั้นจะต้องมีความสำคัญอย่างมาก ประวัติของเจ้า อาจแตกต่างจากคนอื่น ดังนั้นแม้เจ้าจะอยู่ในหุบเขาคนโฉดแต่ก็มีคนเกรงกลัวเจ้าอยู่นะ
ท่านพ่อ
ข้าไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเจ้า ข้ารู้แต่ว่า มีคนที่ชื่อว่ากังคิม เป็นกุญแจดอกสำคัญของเรื่องนี้ ตอนนั้นจอมยุทธเอียงหอบเจ้าเที่ยวผาดโผนพเนจรตามหากังคิมมาถึงหุบเขาคนโฉด ในตอนนั้นลีตัวชุยฮาฮายีโทเกียวเกียวร่วมมือกันวางแผนรับมือจอมยุทธเอียง โดยใช้วิธีชั่วช้าสารเลวจนจับตัวเขาเอาไว้ได้ จอมยุทธเอียงแม้จะเป็นผู้เยี่ยมยุทธ แต่ว่าเขาก็มีข้อดีอยู่ข้อหนึ่ง และนั่นเองก็เป็นจุดอ่อนของเขา ตอนนั้นเขาเห็นหลานชายของเขาตกอยู่ในที่อันตราย เขาก็มุ่งมั่นช่วยเหลือทั้งที่รู้ว่านั่นมันคืออันตราย พวกลีตัวชุยต่างรู้จุดอ่อนของจอมยุทธเอียงดี ดังนั้น จึงได้เอาเจ้านอนบนตะกร้าดินระเบิด จอมยุทธเอียงนะเพื่อปกป้องชีวิตของเจ้าเอาร่างบังแรงระเบิดเอาไว้ จนกระทั่ง บาดเจ็บสาหัสอย่างที่เจ้าเห็น จอมยุทธเอียง ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้
力有猜不透，恩怨猜不透，但我心多。